Golden เติมเกมสามารถเติมเกมได้ตลอด 24 ชั่วโมง เข้าไปที่ goldentermgame.com เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้น เอาใจสาย gaming ปรับราคาลงลดยกแผงมีแพ็กเกจให้เลือกมากกว่า 50 รายการและคูปองเข้าไวภายใน 5 นาที คุ้มทุกเกม คุ้มทุกโปรโมชั่น ใครอยากเติมเกมไหนทักมาเลยที่ Line @golden เติมเกม หรือว่าทางแฟนเพจเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆนะครับ หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผม สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ตัน channel เช่นเคยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่คอนเทนต์ฮาอีกแล้วนะครับผม ช่วงท้ายซีซั่นก็คลายเครียดนะครับ ไอ้ที่เพื่อนบอกว่าโยนไหมอะไรแบบจะด่าอะไรเงี้ยเราผิดเองนะครับเพราะว่าตัวนี้มัน off ไม่ได้จริงๆนะครับ แต่ว่าลองเอามาเล่นกับมูลาดดูนะครับ เฮ้ย มัน cancel skill 2ด้วยเหรอ โดน stun ไปทีฮะโอ้แล้ว cooldown อย่างนานในช่วงต้นเกม แล้ววันนี้เอา rune tank มาด้วยนะครับดูการเคลียร์ creep อะ ไม่โกหกเพื่อนๆแน่นอนนะ โคตรจะนาน แล้วก็รองเท้าเกาะหรือว่า CC ผมว่า CC น่าจะดีเดี๋ยวผมจะบิวเป็นสายแท้งเลยนะครับเกมนี้ <laughs> มีบังด้วย สักที สักทีบอกอ่ะ อ่ะ เชื่อโอ้ย คราวนี้ mage มาช่วยบ้างนะครับหมายถึง mage ฝั่งเขา ไม่มีดึงว่ะเพื่อน3วิเลยโอ้โหต้นเกมนานจริง ไม่ได้ซูม scope เลยแล้วดูเคลียร์ creep ฮะผมคิดว่าเดี๋ยวผมจะต้อง บิวเกาะไฟว่ะไม่งั้นเคลียร์ creep เป็นชาติแน่ แล้วเพื่อนก็แบบรอ gank อยู่นะครับแต่ไม่ได้เลยเลยว่ะเลนผม <laughs> ขำแห้ง เคลียร์ก่อนครับ พยายามเคลียร์ไป ไม่เคยนะ ผมไม่เคยเอาแกร๊กมา offlane เหมือนกันนะครับนี่ครั้งแรกเลยตอนแรกว่าจะเล่นเป็นสายแบบสาย damage ไม่ทันนะเปลี่ยน rune ไม่ทัน ก็ เอานี้ก่อนแล้วกันเผื่อโดนมูหลาดสับผมขี้เกียจกลับบ้านนะ เอาจี้เขียวไว้ก่อน ไปบนครับ เพื่อนเลยได้สวย ตายนะคือตึงอีกนี้แหละน่าจะตาย เรามี combo ครับให้เพื่อนทำ combo แทนเอ้ย damage โอ้ดูดเป็นยังไง ต้นเกมมันแค่ warm ต้นเกมมันแค่ warm ต้นเกมโอ้โหไม่ไหวโห damage โทษทีเพื่อน <laughs> ไม่มี damage เลย อารมณ์เราหน้าคล้ายแบบว่าคู่กลางนะครับ เป็นคู่กลางเฉยโอ้สวยสวยอ้าวตรงนี้ มีส่วนนะ ส่วนปุ๊บ เบรกซ้าย แล้ว flicker ดูดซะด้วยจัดไปเพื่อนเต็มคาราบาวคาราบาว
Been defeated.
รอเขาปอมต่อเลย เนี่ย offlane มันโหดจริงเว้ยหยอกหยอกหยอกอย่าไปหาทำเอานะครับ เล่นแบบขำๆเอา อย่างไม่ได้เงินเลยผมคิดว่าถ้าเราเดินช้าแบบนี้เนาะเพราะผมใส่ ตรงกลางเป็น protect มาเอารองเท้าแดงรองเท้าแว้นมาเดินมาวิ่งดีกว่านะครับ ไม่ได้ใส่สปิริตมาตรงกลาง โดนเพื่อน love น่าจะไม่มี stun นะครับ ไม่เป็นไรรอบหน้าได้ โอเคเคลียร์คลิปก่อน โอ้โห มาครับแอร์เมสรองเท้าแว้นแห่งตำนาน คนดูเริ่มเครียดแล้วมึงเคลียร์คลิปหรือว่าตด ช้าเกิน ไปครับ ลอง ดักพรมนี้ดู คือโดนคือตายมีวีล่าคอยเสิร์ฟอยู่ ฟึบแล้วคุณเสิร์ฟเรียบร้อยดูซะเรียบร้อยครับผม one kill one shot เน้นผมคิดว่าผมมันเน้นมาเล่นกับวีล่าถูกแล้ว โอเคซอยเขียวมาแล้วครับแล้วก็คราวนี้เราไม่ต้องกลับบ้านแล้วเกาะไฟเลยเพื่อนๆเดี๋ยวมันเคลียร์ช้าเกินมาไม่ไหวอะแกงไม่ทันมีรองเท้าแว้นแต่แกงไม่ทัน
Enemy double kill. Your tower has been destroyed.
มาดิ เพื่อนดึงได้นะ อันแน่ อันแน่เริ่มไม่อยากเข้าใกล้ เคลียร์ก่อนครับ ทำอะไรกัน ตอนนี้เขาทำอะไรกัน โอเค ภารกิจของเราคือตัวบางอย่างเช่น ตัวนี้ครับผมอย่างเช่นตัวนี้มาตรงนี้เพื่อน <laughs> ปู่ไม่กำหมัดแล้ว ไอ้แก๊กเลนกลางกูออกไม่ได้เลย อีกหนึ่งตัวครับ ตัวนี้เลยเพื่อนๆวันเดือน เดโวเมืองไทย stun ครับรอไม่ใช่ stun skill หนึ่ง silence silence ไปใบ
Has destroyed a tower.
เรือมาโดนใบแล้ว flicker มาจากนี้ จุ๊บเลยเพื่อน โถม ไม่เป็นไรฮะรอดไม่เป็นไรรอดไม่เป็นไร เราเล่นใหม่ได้ฮะ เดี๋ยวก็รอแบบ รอฮิวไปเรื่อยนะครับเลือดเรา อ้าวอย่างงี้โดนแล้วเนี่ยโดนนะเนี่ย เริ่มมาแล้วเริ่มได้เล่นนะ เดี๋ยวฝากเพนเคลียร์เลนให้ผมแล้วกันเคลียร์ไม่ไหวจริง อีกรอบป่ะเพื่อน ตายแน่โดนเพื่อน love น่าจะกด ulti ช้าไป <laughs> มาแล้ว แล้วก็เกาะไฟเสร็จใช่ไหมไม่เคยเล่นกันเดี๋ยวนะ เอาแบบของกันอีกชิ้นหนึ่งก็น่าจะเป็นนี่อันนี้นะครับ กันเทลยิงด้วย ไกอา ลืมยังไม่มีการเวทแต่นี้ก่อนนะครับ ulti ดูดเป็ดฉลอมฉลองปุ๊บ รีเบิร์สรีเบิร์สที่ตายถอยครับผม ช้างตัวใครตัวมันเด้อลาคอนเพื่อน เพนรออุ้ย นึกว่าเพนจะรอข้างหลังจะโดนมุหลาดตรงนี้ครับ มานี่ มานี่เลย ใบ skill หนึ่งใบ silence กด skill มาได้ เพื่อนเดี๋ยวผมดึงให้ แบบแม่นๆเลยแบบ อ้าวไม่เป็นไรแล้วเว้ย <laughs> เนี่ยดูการโซนแบบว่าถ้าเราดึงแม่นๆนะเขาจะเริ่มแบบเริ่มกลัวโซ่แล้วเราเดินเข้าระยะปุ๊บเขาก็จะเริ่มถอยเนี่ยครับ เริ่มถอยเริ่มถอยโซนลึกดึงได้เพื่อน ไม่ช้าไป ข้าขออภัย จะเต็มขึ้น สูงสูงเลยยืนแบบ ยืนสูงเลย รอผมรอมูลาดไม่ใช่หรอก อุ้ยช้าไปไม่เงย เอาใบไปก่อน ดึง เฮ้ย ใส่กลางระหว่างเรา เอา ตัวนี้ไม่มีประโยชน์เลยผม แม่งเอ๋ย เชฟยืนชิดมากนะเว้ยเมื่อกี้มูลาดกับอีกนิดนะยืนชิดมากนะเว้ย โซ่ผมแม่งไปแทรกกลางระหว่างเราโอ้โหเวรกรรมชิบหาย เดี๋ยวโซนลึกเลยว่า ต้องถอยออกระยะต้องไม่เฉียด มีแบบหวาดเสียว ถอยแบบยาวเลยเพื่อน <laughs> กูตาย กูตาย วิ โดนตันอีก โอ้โดน stun แล้วมัน cancel skill 2ว่ะเพื่อนๆโดนตีมีดต่อใส่ ว่าตอนนี้ไม่มีอะไรแล้วกลับดีกว่า เก็บไว้เก็บไว้ เก็บไว้มันต้องมีตัวแบบเดินผ่าน ใครจะเป็นผู้โชคดี หมายเลขที่1หวยออกที่ ปู หนวดขาว ไม่มี damage เลยเพื่อน โอ้โห เรียบร้อยฮะ คิววิล่าก็มีแบบ combo เดียว ตาย combo เดียวนะตัวที่เหลือแบบ ไม่มี damage ละ สับตายนะ <laughs> ถ้าสับโดนนะ ดูดทันด้วยคราวนี้คือแบบ ดึงปุ๊บดูดเลย ดึงปุ๊บดูดเลย เองจะมาขัดจังหวะหล่อทำไม โอ้โหเพื่อนกดล้างให้ครับ แต่ถือว่าทำได้ ถือว่าทำได้ อันนี้การันตีแล้ว ดึงมูลาดแล้วอติทำได้นะครับ ใบให้ ใบหยานโอ้แต่ ผมไป ลำสุด มือไม่ต้องทราบ ไม่ต้องทราบ โอ้เรียบร้อยครับเกมนี้ เกือบโยนได้กลับมาได้ มานี่เลย ไปไหนเพื่อน เอาตัวท้าย เรียบร้อย ลุ่มสกรรมแล้วใบให้หนึ่งที โอเค ประมาณนี้เพื่อนๆ ผมคิดว่า ถ้าเป็นคลิปหน้าเล่นสายฮาผมว่าผมจะเอาเวทมาลองมาเล่นดูนะครับ เผื่อแบบดึงจูดหนึ่ง combo ตายอะไรอย่างงี้ เดี๋ยวมารอกันนะครับผมสำหรับวันนี้ผมลองเอาแกร๊กมาเล่นในตำแหน่ง offlane เป็นสายแท้งดูก็ต้องมีเพื่อนที่คอยทำ damage ให้นะตัวเองไม่มีอะไรเลย ก็แค่แบบรอดึงให้เพื่อนนะครับผมประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าใครชอบเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเลยนะครับ สวัสดีครับผม แทงก็โอเคอยู่แต่ damage แบบง่อยหงอมาก